คำสระอะจะมีเสียงสั้นอยู่คู่เคียงกันพยัญชนะจะปะกระบะกระทะตะกละมาระล้วนอะตามมาเรียงราย คำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศเช่นกะนอกันและฉันนั้นมันตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ คำสระอะจะมีเสียงสั้นอยู่คู่เคียงกันพยัญชนะจะปะกระบะกระทะตะกละมาระล้วนอะตามมาเรียงราย คำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศเช่นกะนอกันและฉันนั้นมันตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ
เด็กๆ คะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาฝึกอ่านทบทวนนะคะ เล่มสีแดงนะคะ อ่านคล่องท่องเก่งเล่มที่หนึ่งนะคะ เด็กๆดูหน้าอ่านหน้าที่ยี่สิบหกก่อนนะคะ ฝึกอ่านสระอะนะคะ ปะ อ่านว่า ปออะปะ ปออะปะ นออะนะ จออะจะ มออะมะ ลออิลิ มะลิ กออะกะ ทออิทิ กะทิ กออะกะ ปออิปิ กะปิ ชออะชะ นออีนี ชะนี เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านเป็นคำดูนะคะ ปะ นะ จะ มะ ลิ กะทิ กะปิ ชะนี เด็กๆฝึกอ่านคำหน้า ยี่สิบหก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ฝึกเขียนคำตามหน้า ยี่สิบหก นะคะ คือลอกอคำตามนี้เลยนะคะ เด็กๆลงในสมุดของตัวเองนะคะ เขียนด้วยลายมือสวยงามนะคะ เด็กๆ แล้วก็เขียนชื่อกับชั้นของตัวเองด้วย สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูก็จะพาฝึกอ่านคำนะคะ อ่านคล่องท่องเก่งเล่มสีแดงเล่มที่หนึ่งของเด็กๆนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาฝึกอ่านคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆอ่าน แล้วก็อัดคลิปการอ่านส่งให้คุณครูฟังด้วยนะคะ มอะมะ ลออิลิ หออมอ หอม ดออี ดี มะลิ หอม ดี ชออะชะ นออี นี มออี มี หออางอ หาง ชะนีมีหาง ชออางอช้างไม่โท ช้าง งออางา สออี สี ขออาวอ ขาว ช้าง งา สี ขาว ดออาวอ ดาว ดออู ดู งออามอ งาม ตออา ตา ดาว ดู งาม ตา เดี๋ยวมาลองอ่านเป็นประโยคดูนะคะ มะลิหอมดี ชะนีมีหาง ช้างงา สีขาว ดาวดู งาม ตา สำหรับเด็กๆที่ฝึกอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆหาสมุดมาหนึ่งเล่มนะคะ เพื่ออที่จะฝึกเขียนคำที่เราฝึกอ่านตรงนี้นะคะ ฝึกเขียนคำสี่บรรทัดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อกับชั้นนะคะ ค่อยส่งงานคุณครูนะคะ ตัวนี้นะคะเล่มสีแดงจะเป็นทั้งการฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนคำนะคะ ให้เด็กๆเขียนด้วยตัวบรรจงแล้วก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวเด็กๆค่อยส่งงานคุณครูนะคะเด็กๆ